ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะครับ สิบสาม ธันวาถึง สิบเก้า ธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวมีการขยับย้ายหนึ่งดวง นั่นก็คือดาวอาทิตย์ เป็นการขยับย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับ ส่วนดาวศุกร์และเสาร์ต่างก็ทับลัคนาของชาวมังกรอยู่ ศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะ ทับลัคนามังกรไปอยู่กับดาวเสาร์และดาวพฤหัสนั้นก็ไปอยู่ในเรือนการเงิน เป็นประตูไปสู่ความโชคดีในเรื่องของการเงิน เปรียบเทียบแล้วภพที่สองก็เหมือนกับเราเปิดประตูบ้านออกไปเราเจออะไรล่ะ เจอดาวพฤหัสและก็เป็นดาวศุภเคราะห์เป็นดาวแห่งความโชคดี มันก็จะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินอยู่ตลอดทั้งเงินที่เราคาดหวังและเงินที่เราไม่ได้คาดหวังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับและดาวเจ้าเรือนเอ่อปุตตะหมายถึงบุตรบริวารเซ็กส์ ความรื่นเริงบันเทิงใจแต่จริงๆแล้วศุกร์เนี่ยมันในนัยยะสำคัญคือมันมาจากเรือนการงานที่มาทับลัคนาตรงเนี้ย ภาระหน้าที่ต่างๆเยอะมากสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เหนื่อยกับความรับผิดชอบเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำหลายๆอย่างแต่ก็ได้รับความสำเร็จดี ไปอยู่กับดาวเสาร์เสาร์ทับลักษณ์มันไม่มีหรอกครับที่จะไม่เหนื่อยแต่เสาร์เป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ก็ให้ผลในแง่ของเหนื่อยและสำเร็จมีความสำเร็จต่างๆรออยู่และเสาร์เองก็ยังไปตีโกนอยู่กับดาวราหูซึ่งเป็นคู่มิตรกัน มันก็มีพลังอะไรบางอย่างหนุนให้ชาวลัคนามังกรประสบความสำเร็จอยู่นั่นเองนะครับในเรื่องของงานแล้วก็ สิ่งที่คุณจะต้อง จัดการอยู่รอบๆตัวแล้วก็ย้ำว่าเรื่องของการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดี นะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแน่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ ทีนี้ชาวมังกรในสัปดาห์หน้านี้จันทร์อังคารพุธเนี่ยงานเยอะมากภาระเยอะมากพฤหัสค่อยๆคลายไปศุกร์จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องความรักเล็กน้อยเสาร์กับอาทิตย์ก็สบายใจขึ้นแฮปปี้ขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักโดยตรงแล้วทั้งศุกร์และเสาร์ต่างก็เล็งไปยังเรือนคู่ครอง มันเหมือนกับ นะครับชาวมังกรที่ยังโสดเหมือนกับจะมีคนมาถูกใจแต่คุณเองก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็ยังดูไม่ออกว่าคนนี้เป็นคนที่ดีจริงหรือเขาให้ใจกับเราจริงหรือไม่ผมก็ขอตอบกับชาวมังกรว่าก็ดูดูไปครับแต่อย่าเพิ่งไปคบอะไรหรือทุ่มเทอะไรมากมายนักคุยคุยไปก่อนหลอกถามนู่นถามนี่ไปก่อนเพื่อให้ เรามั่นใจจริงๆว่าคนนี้มาด้วยมิตรไมตรีจริงๆส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะในสัปดาห์หน้านี้มันก็จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดกันเล็กๆน้อยๆแหละครับอาจจะเป็นในเรื่องที่ไม่ได้เข้าเรื่องนะเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันถึงขั้นที่จะต้องมีปากมีเสียงนะอาจจะทำให้หงุดหงิดกันบ้างเท่านั้นเองก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านโชคดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี